สวัสดีนะครับวันนี้ก็ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับออกออกตกกุ้งนะครับลองดู เห็นน้ำมันสวยนะครับวันนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตกปลานะครับ ก็ตกกุ้งไปก่อนแล้วกัน วันนี้ก็น้ำฝนมันลงมาเยอะนะครับตามในบางน้ำข้นหมดเลยนะครับ ฤดูตกกุ้งนะครับมาแล้ว พอเริ่มลงคันก็มาเลยนะครับผมตัวแรกเลยครับ เอ่อยังลงคันไม่ครบสี่คันเลยนะครับ ตัวนี้กินไวเลยครับ น้ำกำลังลงนะครับผม รอลุ้นครับรอลุ้น เอ่อจะสังเกตได้ว่านะครับ กุ้งติดขาหน้ามานะครับ ขาข้างปากนะครับ ตัวนี้ สาวมานิ่มมากนะครับ ไม่กล้าสาวแรงนะครับ กลัวขาด ที่สามนะครับ กินต่อเนื่องนะครับผมตัวนี้ มาลุ้นกันนะครับว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ มาแล้วครับ ตัวเล็กครับผม ตัวนี้ก็กินเข้าปากนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าปลาแยงนะครับ นึกว่าปลากระแยง กินเหมือนปลานะครับ ตัวนี้ กุ้งน้ำนองกินเร็วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ คอมเมนต์มาถามนะครับว่าใช้เหยื่ออะไร ใช้กุ้งสดนะครับผม กุ้งฝอยตัวเล็กนะครับผม หาซื้อได้ในตลาดนะครับผม แต่ต้องไปตอนเช้าๆหน่อยนะครับ พอเรือทอดแหมานะครับ กินยั่วเลยครับ เอ่อ พวกถามนะครับว่าตัวใหญ่น่าดูนะครับ เอา สุดเลย โอ้ ย้ายหมายแล้วนะครับ มารอลุ้นกันนะครับหมายนอก น้ำจะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ลอยปลากระพงทิ้งๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันกินนะครับน้ำขึ้น พอดีได้ลูกกุ้งมา ห้าหกตัวนะ โอเคครับ
ข้างนอกนะครับกินรับหัวน้ำขึ้นเลยนะครับผมตัวนี้ โอ้โห ทำเหยื่อปลากระพงดีเลยครับผม ลูกกุ้งน้ำนองนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะลอยปลากระพงนะครับ ตกปลากระพงนะครับตกปลากระพง ลองดูนะครับ น้ำจะขึ้นแล้วครับน้ำจะขึ้น ก็มีตัวกิน มีตัวก็กินแน่นะครับ
สำหรับผลงานคืนนี้นะครับผมนานาเพื่อนๆนะครับ พอได้แกงส้มนะครับวันนี้ แล้วก็ ขอฝากนะครับฝากช่องด้วยนะครับผม เพจก็มีนะครับติดตามด้วยนะครับตกกุ้งตกปลาสุราษฎร์นะครับขอบคุณครับ